ว้าว สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยว อะไรนี่
ลูกไหน
ไม่ลูกนี่แหละนี่ อะไรนี่
ลูกไหน
นี่ลูกนี่นี่ลูกนี่นี่ลูกนี่นี่คืออะไรนี่
ลูกไหน
ลูกนี้
ก็ลูกไหนอะ <laughs> ก็ลูกชื่อลูกไหน
ไม่ใช่นี่ลูกนี้นะคืออะไรนี่ลูกนี้คืออะไรนี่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 ลูกนี้คืออะไรนี่
ก็ลูกไหน <laughs> ล่ะ
ยังจะถามอีกนี่ลูกอยู่ในมือนี่ลูกนี่นี่นี่ลูกนี่นี่คืออะไรนี่ลูกนี้นี่
มันชื่อลูกไหน
<laughs> เอาดีดีลูกนี้นะอะไรนี่มันอะไรมาอย่างนี้
<laughs> มันชื่อลูกไหน <laughs> มันชื่อลูกไหน
ไหนนี่ลูกนี้นี่ นี่เอาสมมุติเนี่ยลูกนี้นี่ลูก ลูกนี้นี่อะไรนี่
มัน ชื่อลูกไหน
<laughs> เจ้าพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงฮะ เจ้าพูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ผมถามว่าลูกนี้นี่ มันคืออะไรนี่ลูกนี้นี่ลูกนี้นี่คือยัง
ลูกไหน
<laughs> ยังจะถามกูอีกว่าลูกไหนลูกนี้ นี่ลูกนี้นี่
ฟัง ชื่อ ลูกไหน
นี่ชื่อนี้ เอา
เป็นไงอันนี้
หัว จ้าถามเอาลูกนี้ไหนลูกนี้อ่ะลูกไหนก็ได้เอานี่จับมึงดูเอาจับเลยจับมึงอ่ะตัวไหนก็ได้เอา
ลูก
<laughs> ลูกไหนอ่ะลูกนี้อ่ะลูกนี้อ่ะไม่ต้องถามว่าลูกไหนอ่ะลูกนี้อ่ะลูกนี้นี่อ่ะ
ชื่อลูกไหน
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย อ่ะครับ
นี่แหละนี่แหละ
อ๋อลูกไหน
ชื่อลูกไหน
ลูกไหนเนาะอ่ะ
พันธุ์ผลไม้เนี่ยเขาชื่อ
ลูกไหนเนาะโอ้โหนะก็คำๆกันเด้อทุกท่านนะครับเอาก็สวัสดีนะฮะนี่เราก็มา
ลูกไหน
ได้ลูกไหนมานะครับเราจะกินลูกไหนรสชาติเป็นยังไง ไหนบอกดิ
<laughs> พอละพอละพอละ
ตอนนั้นซื้อไออยู่ตลาด ไอที่ไปเที่ยวแถวลาวแช่ไว้ตั้งหลายวันเนาะ ก็ยังสดอยู่นะ
สดอยู่ได้อยู่
โอเคได้อยู่นะลูกไหน ลูกไหน
มันเป็นผลไม้สดใช่ไหม
ลูกไหน
ก็ลูกไหนล่ะ
<laughs> ลูกนี้
<laughs>
<laughs> ไม่เธอกินแล้วรสชาติเป็นจังไง
อร่อย
หวาน
บางจุดก็หวานบางจุดก็จะอร่อยอยู่
มันมีความเป็นมิตรไหม
<laughs> พอละพอละ
<laughs> น้องมีความละลายในปากไหม
พอละ
<laughs> เอาก็ลูกไหนเนาะ
เออ
เอาก็ล้างลูกไหนกินกันนะฮะทุกท่านก็นี่แหละนะได้แค่นี้
อืม
ผมก็นึกว่า
กี่เม็ดพอได้ไหมเนี่ย
ลูกไหนมีลูกไหน
เออลูกนี่แหละลูกนี่แหละ
<laughs> ยังไม่จบอีกเอามารีแลกสนุกสนานขำๆเด้อทุกท่านเด้อฮะ
เดี๋ยว
สร้างความบันเทิงฮะ
เอา <laughs> อย่าเพิ่งยาวเดี๋ยวเอามีดมาให้ดูทุกท่านเอามีดมาปอกนะ
เดี๋ยวจะเพิ่ง
เออจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเออ
จะปอกละอ๋อมา
จะทำให้ดูว่ากินยังไงตอนแรกก็กินไม่เป็น <laughs> กัดกัด
กัดเหรอต้องปอกใช่ไหมโอเค
จะได้ที่ ไม่ต้องปอก
โอเคเดี๋ยวไปเอามีดมาก่อนนะ
อืม
มาแล้ว ลูกไหน กินลูกไหนกันเดี๋ยวจะปลอกกินลูกไหนกันนะครับ ผ่าดูข้างใน โอ้เหนียวว่ะ อ๋อนี่ไงมีเม็ด กลิ่นไม่ค่อยแรงกลิ่นหอมนิดนึง เหนียว กรอบ หวานดี อร่อยอะ ไม่เคยเห็นต้นมันเนี่ยบ่เคยเห็นต้นมันอันนี้ ไม่ต้นเป็นแบบไหน ไม่มันเอาไปเพาะได้บ่ เอาเถอะ มือกล้อง บอกรสชาติดิว่าเป็นยังไง
เนื้อมันแน่นๆนุ่มลิ้น
มีความเป็นมิตร
<laughs> อร่อย
จริงใจคำแก <laughs> มีความจริงใจ
พอเหอะ พอเหอะ
มีเม็ดมานั่ง
ไม่ลอง เออลองเพาะดู
เอาไปเพาะ ตากให้แห้งก่อน
อืม หวานอร่อย กิน
มีความเป็นมิตรไหม
<laughs> มีความเป็นมิตร
<laughs> มีความจริงใจไหม
<laughs>
<laughs> ต้นมันเป็นแบบไหนไม่เคยเห็นนะครับ
ใช่
ไม่เคยต้นมันไม่เคยเห็นต้องไปหาดูเซิร์ชดู เคยแต่เห็นกิน ลูกไหน
ลูกนี่แหละ
ลูกนี่แหละลูกไหน
ลูกนี่แหละ
ยังไม่จบยังไม่จบ เยี่ยมเยี่ยม อร่อยดีครับ
อืม อืม
ขอบคุณที่รับชมครับ
บางจุดก็หวานนะ
จ้ะ บาย
เดี๋ยวค่ะ
ลูกไหน เยี่ยม ลูกไหนอะ
ลูกนี้อะ
ลูกไหน
ลูกนี้อะ
ลูกไหน
ลูกไปโรงเรียน
<laughs> นี่แหละคือลูกไหนเด้อ